เราจะพาไปดูรถที่แบบว่าเรามีเยอะที่สุดในโชว์รูม
คือจุดเด่นของทีอาร์คาร์คือตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าเรามี ALTIS ให้เลือกมากกว่า 70 คัน ก็ไม่ได้โม้จริงๆนะ70 กว่าคันอะมันคือเรื่องจริง
จริงแล้วราคาก็ดีงามด้วยนะ
ใช่ ต้องเรียนก่อนว่าเราเป็น dealer เกรด A เนาะ
ใช่
เราจะได้ยอดจัดอะไรพวกเนี้ย มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เข้ามาได้เลย สองพี่น้องรีวิวรถกลับมาพบกันอีกครั้งเนาะกับ
สองพี่น้องรีวิวรถ
EP ที่ 12 อ้าว ทำไมไม่พูดล่ะ
EP ที่12แล้วคือถ้าสมมติแบบเปิดไมค์พร้อมกันใช่ไหม
เสียงมันจะตีเนาะโอเค
มันจะตีกันเหมือน EP แรกๆเราก็เลยแบบต้องปิดไมค์ก่อนแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ วันนี้นะ
อ่ะ
เราจะพาไปดูรถที่แบบว่าเรามีเยอะที่สุดในโชว์รูม
อ่ะ คือจุดเด่นของทีอาร์คาร์คือตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าเรามี ALTIS ให้เลือกมากกว่า 70 คัน
70คันที่โชว์รูมเดียวนะ
ใช่ มีทุกสีทุกปี อยากจะได้แบบไหนแจ้งมาได้เลย
อ่า
คือเยอะมากๆ
อ่า
ไม่หลักหมื่นก็มี มีให้เลือกเยอะมาก
ปีใหม่ก็มีโฉมเดียวกับป้ายแดงก็มี
ถูก มี
อ่า
ให้ครบ คนคงสงสัยแล้วว่าแบบว่า อุ๊ย มันเยอะจริงหรือเปล่าอย่างที่พูด
อ่า ใช่
จอจี้หรือเปล่า
โมหรือเปล่าใช่ไหมเราต้องพาไปดู
เดี๋ยวเราพาไปดูเลย
อ่า
คือมีให้เลือกเยอะจริงๆ ไป พาไปดูเลย
พาไปดูเลย <laughs> คือต้องบอกงี้ว่าตอนแรกอ่ะกะจะให้พี่เฟิร์นเตรียมไว้ก่อนว่าเอ้ยเราเตรียมก่อนไหมว่าจะเป็นรถสีขาวสีดำอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่ต้องเตรียมหรอกนะเพราะว่าที่อาคารเรามีเยอะมากเนาะ
ใช่
โอเค
เนี่ยเห็นปะ
คันนี้
เดินมาปุ๊บเจอปั๊บ
อ่า
เดินแค่ไม่กี่ก้าว
ผมว่าอีกนิดนึงก็ไม่กี่ก้าวหลายคันมาก
ใช่ เยอะจริงๆคือ
อ่ะ
อ่ะ มาเลย
คันนี้ Toyota ALTIS
อือหือ
1.6 1.6 อะไรครับ
1.6G
ไม่ใช่ครับ
ทำไม
ถ้าสมมุติแบบเป็น G ใช่ไหมมันมีวิธีสังเกตง่ายๆ
ยังไง
คือตรงนี้ถ้าสมมุติเป็น G อ่ะเขาจะมี Smart Entry ตรงนี้
อ๋อ
อย่างคันเนี้ยน่าจะเป็น 1.8e
แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ
คือ 1.6G อ๋อใช่ 1.8e จริงด้วย คือ 1.6G กับ 1.8e อ่ะต่างกันที่ 1.8e อ่ะจะมีความแรงมากกว่า แต่ว่าเขาจะตัดเรื่องของออปชันอะไรพวกนี้นะ ถ้าเป็น 1.8G อ่ะจะให้ออปชันค่อนข้างเยอะ ส่วน 1.8e อ่ะให้มาน้อยกว่าเดิม แต่ว่าเรื่องเครื่องอะไรพวกเนี้ย
เครื่องมันก็จะแรงขึ้น
แรงขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้กินน้ำมันเยอะเหมือนกัน นี่แหละความแตกต่าง แล้วก็เซ็นเซอร์ตรงเนี้ย
เข้าใจอ่ะ
นี่คือจุดเด่นของมือสองเขาปกติเขาไม่มีมาให้ แต่ว่า 1จุด
อ๋อปกติไม่มีเหรอ
ใช่ แต่นี่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงเลยบอกไงว่ารถแต่ละคันมันมีความพิเศษของมันเนาะ
อืมแล้ว
แบบว่าอย่างคันเนี้ยเขาก็มีเซ็นเซอร์มาให้เรา ถ้าแบบบางคันเนี้ยก็จะมีแบบจุดเด่นอะไรต่างๆที่แบบว่าทางเจ้าของเก่าเขาติดมาให้เนาะ
อืม ใช่ ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่เจ้าของเก่าติดมาให้
อ่ะ ยังไง
แล้วเป็นที่ทีอาคาทำแล้วคนอื่นอ่ะไม่ทำให้
ล้อแน่เลยไม่ใช
ไม่ใช่
่
เบาะของเขาได้เป็นเบาะหนัง
โอ
ปกติได้เป็น้เบาะผ้า
ปกติมันเป็นเบาะผ้า
ใช่เบาะผ้าสีดำอันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้แล้วดูสวยมากนะ
สวยมากคือ
พรมกระดุมทีอาคาเราก็ให้ไปอ่า
ใช่ คือบอกได้เลยว่าดูพรีเมียมขึ้นมากเลยเนาะแบบว่าเบาะหนังดำคอนโซลดำทุกอย่างดำมันแบบว่า
ใช่ อืมมันดูแบบ
ดูสปอร์ตดูแบบว่าดูดีมาก
สปอร์ตขึ้นนะ แล้วบวกกับเครื่องของเขาที่แรงกว่าเดิมด้วยก็ดูแบบสุดยอดเลยนะ
ใช่
เรื่องของเบาะหลังอะไรพวกนี้ก็คือนั่งสบายนะ อัลติสอ่ะ
คือสเปคอัลติสใครๆก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบว่า คือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันขับดี
ใช่ ใช่
ทนทานทุกอย่างคือดี
อืม
เบาะที่นั่งอะไรก็แบบว่าการันตีความนุ่มความนั่งสบายอยู่แล้ว
ใช่การันตี
ใครๆก็รู้
จริงจริงจริงแล้ว
แล้วยิ่งเป็นแบรนด์โตโยต้าเนาะก็แบบว่าตอบโจทย์อยู่แล้ว
คือคันเนี้ยถ้าสมมติคนหลายๆคนนะชอบแบบกลัวกันว่าแบบเอ้ยต้องมีซ่อมจุกจิกไหมอันเนี้ยน้อยมากนะ Toyota ALTIS แถมแบบพวกอะไรพวกเนี้ยหาง่ายมาก
อืม ใช่
อืม
อย่างของพี่เฟิร์นเนาะขับ Toyota ALTIS อยู่ก็บอกได้เลยว่าขับสบาย
อืม
แทบไม่ต้อง maintenance อะไรเลย แต่ถามว่ารถมือสองอะเนาะยังไงมันมีการ
อืม
maintenance อยู่แล้ว แต่เราก็เช็คตามระยะของมัน
ใช่ ใช่ถ้าสมมุติแบบดูแลพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ยดีๆอ่ะก็คือไม่มีปัญหาเลยนะพวก Altis อ่ะ
ใช่
อืมไปดู
ถือว่าตอบโจทย์มาก
อ่า
ไปต่อไปต่อเรามีหลายคัน
ก็เห็นนี่สีเงินไปแล้วดูสีขาวบ้างไหม
ได้เลย
อ่าสีขาวคือแบบสวยมากนะ
คือต้องบอกเนาะว่าความจริงอัลติสเรามีตั้งแต่ปีอะไรอะ
ปี ความจริงเรามีปี 15
เหมือนจะมีปีต่ำๆใช่
แล้วราคาดีมากนะอยู่ที่299,000เป็นรุ่น S Sport ด้วย
อืม แล้วก็เหมือนมีปี2014ไหม279,000
โอ้ราคาดีมากเลยนะ
ใช่ราคาแบบว่าคุ้มค่าสุดๆ
อ่า
อย่างที่เราบอกเนาะว่าเรามีแบบหลายปีหลายสีหลายแบบมากๆ
อืม ใช่
คือต้องบอกเลยก็ไม่ได้โม้จริงๆนะ70กว่าคันอะมันคือเรื่องจริง
จริงแล้วราคาก็ดีงามด้วยนะ
ใช่
อย่างคันนี้ก็สวยเหมือนกันขนาดแค่นี้ก็สวยแล้วนะแบบถ้าสมมติออกกับเราเนี่ยมีขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยแล้ว
ใช่
รถทุกคันของทีอาคานะการันตีเลยว่าเราเนี่ยมี inspector คอยตรวจรถให้เนาะก็คือโครงสร้างต่างๆเนี่ยพวกชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยไม่มีแน่นอนใช่
อืม ไม่มีแน่นอน เราก็คัดเกรดมาเนาะแบบว่ารถไม่สวยจริงเราก็ไม่เอามา
ใช่ แล้ว inspector บางคนก็เอ้ยอันนี้หรือเปล่าแบบเอาจากที่ไหนมามั่วๆหรือเปล่าไม่นะของเรามาจากแบบพวกทางแบงก์เลยนะที่เขาการันตี
อืม ใช่
แล้ว นอกจากที่ตรวจคุณภาพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มมั่งอย่างแรกนะคือตัดได้มากขึ้นเนาะ
ใช่ เพราะว่าต้องเรียนก่อนว่าเราเป็น
อ่า
dealer เกรด A เนาะ
ใช่
เราจะได้ยอดจัดอะไรพวกเนี้ยมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เข้ามาได้เลยเพราะว่าเราช่วยได้เต็มที่แน่นอน
ใช่
คือจัดของเราได้ยอดสูงกว่าที่อื่นแน่นอน
ใช่ครับ
การันตีจากแบงค์ค่ะ
จริงครับ
ถูก
อ่า
มา
โอเคอันเนี้ย
โม้ไปไกลรถก่อน
เห็นไหม 1.6G จริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยมี Smart Entry ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไป
อ
เขาจะแบืบมีเหมือนตุ่มๆสองตุ่มแต่ว่าแตะอะไรพวกเนี้ยเปิดง่ายเปิดสะดวกนะ
ม ก็คือสอดมือเข้าไปปุ๊บเปิดให้ปั๊บตาม่สเต็ป
ใช อันนี้คือเขาใช้งานมาแล้วนะเขาชอบมากเลยด้วย กุญแจแบบไม่ต้องควักออกมาแล้วด้านในของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีเบจแบบนี้
ใช่
ก็โฟร์ว่ามันก็จะออกเป็นสี two-tone นะโฟร์ชอบแบบนี้นะ
แบบนี้ก็สวย
ผสมกับสี piano black แล้วฟิล์มอะไรพวกนี้คือติดมาให้เรียบร้อยแล้ว คือใช้งาน
คันนี้ก็ราคาประมาณ 439,000 เนาะ
439,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้
ถือว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคามาก
ปี ปีนี้ปีอะไรก็ส่วนใหญ่ก็18 19เนาะ
ใช่ ของเรามีที่เยอะๆเลยนะ ปี 18 19 20
20ก็มี
แต่ถามว่า 21 มีไหมก็เหมือนจะมีนะคือมีเยอะมีหลายแบบหลายสไตล์
มี ใช่
เลยบอกไงว่าคิดถึงรถ Altis ให้คิดถึงที่ทีอาขา
ใช่มีหลาย type มีหลายแบบนะ
ใช่ คือถ้าแบบว่ากังวลใจว่าแบบโอ๊ยไม่รู้จะซื้อคันไหนดีคือเข้ามาเหอะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขาพาดูพาชมให้
บางคนนี่แบบเออตั้งงบมาเอ้าโอ้โหไม่คิดว่าจะออก Altis ได้แต่ก็โอ้โหตอนแรกจะมาเอาอีโคคาร์ได้
อืม ออกได้นะคะ
Altis เฉยเพราะว่าราคาเขาเนี่ย
ไม่ได้ตัด
เอื้อมถึงได้ใช่
มาเป็นไงสีขาวสวยงาม
สีขาวสวยมาก นี่แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นโฉม ใหม่แหละ
โฉมใหม่ละ
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยพี่เฟิร์นว่าคืออะไร
คืออะไร
นี่ไงไฟท้ายของเขา
อ๋อ ไฟท้ายที่พี่พลบอกเป็น glitter ใช่ไหม
glitter สวยมากเลยนี่ผมชอบไฟท้ายของเขามากนะเขาแบบ ออกเหมือนแบบแคมรี่ด้วยซ้ำนะคือไฟเนี่ยสวยมากแล้วก็โคโรล่า Altis ตรงเนี้ยเด่นจุดๆ
อืม
แต่ว่าเซ็นเซอร์เขามีมาให้แล้วนะครับ
เซนเตอร์
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
<laughs> เซนเซอร์ให้มา2จุดเนาะ
เซ็นเซอร์ให้มา 2จุดคือมันสะดวกสบายในการใช้งานแหละเพราะว่าเวลาถอยจอดเนี้ยมันก็มีเสียงติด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 
ใช่ ตึ๊ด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 
ดีกว่าเราแบบปึ้งไปชนเลยนะ
ใช่ มันคือเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่แบบว่าถือว่าดีมากนะ
ใช่
เหมาะกับมือใหม่ด้วย
มือใหม่ด้วย
ต่อให้เป็นมือเก่ามีไว้ก็ไม่เสียหายถูก
มือเก่าบางทีเราแบบเอ้ยเราคิดว่าไอ้นี่มาดีแล้วแต่วันนั้นแบบเราอาจจะเบลอร์จริงๆปึ้งไปชนก็ได้ถ้ามีเซ็นเซอร์เนี่ยปลอดภัยแน่นอน
อืม ใช่ ถูก
แล้วนี่ล้อแม็กของเขา
ล้อสวยมาก
อันเนี้ยที่ทีอาคาก็ทำให้เหมือนกัน
ใช่
คืออันเนี้ยเรียบร้อยโอ้โหสวยแบบนี้เลยได้เป็นสี two-tone ตอนแรกอาจจะเป็นสีแบบคล้ายๆล้อคล้ายๆแบบสี
ล้อเดิมเนาะ
ล้อเดิมอ่ะ
อืม
สีเงินเงินหน่อยก็
เข้าใจอะ
อาจจะแบบไม่มีอะไรโดดเด่นมากอันนี้แบบ
อันนี้พอเป็นล้อแม็กมันก็จะแบบเพิ่มความสวยงามขึ้น
ใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้มันลงตัวมากเลยนะเหมือนของโตโยต้าแท้ๆมาทำเลย
ถูก
นี่แล้วพวกแบบนี้นะโอ้โหที่จับเนี้ยบอกเลยว่าเหมือนแคมรี่เดเลยนะแล้วราคาของเขาอ่ะแบบไม่ถึงแคมรี่ด้วยซ้ำแต่ได้อะไรพวกเนี้ยโค้ดว่าคุ้มมากเลยนะ
อืม ถูก
อ่ะมาดูด้านหน้าของเขากันบ้างดีกว่าไหม
เว้ยแต่เหมือนคันนี้จะมีการจองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาเหรอโอ้โห
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเรามีไทยแบบนี้เยอะมาก
เรามีแบบนี้เยอะมากครับทุกคนโฉมของเขานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า ออกคล้ายๆแคมรี่เหมือนกัน
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นรถที่ ลองจากแคมรี่แต่ว่าได้ความคล้ายๆของแคมรี่เนี่ยเยอะมากแล้วสวยจริง
ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบรถขนาดใหญ่เกินไปเนาะแบบว่าอย่าง Camry เขาก็จะกว้างใหญ่ขึ้นมาเนาะอย่าง
ๆอืม
Altis เนี่ยเขาก็จะขับง่ายสะดวกอะไรเงี้ย
จอดง่าย
อืม
ขับแบบถ้าสมมุติเป็นแคมรี่เนี่ยอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกว่ากินลุ่งกินเลนหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นอัลติสเนี่ยหายห่วงได้เลย
ใช่
อืม มาดูอ่ะราคาเท่าไหร่
ไหนลองดูราคาหน่อย เห็นเปล่า
เห็นแต่คนจองอะสิ
ไม่เป็นไรก็บอกแล้วว่าเรามีเยอะ
คันนี้นะราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 400,000 400,000 ต้นๆเนี่ยแหละ ราคาประมาณนี้แล้ว ราคาตอนนี้คันนี้อยู่ที่ 489,000 บาทนะ
อืม
คันนี้เนี่ยคุ้มค่านะครับทุกคน
ราคาดีราคาดี
ราคาดีปีใหม่ อันนี้คือโฉมเดียวกับป้ายแดงเลย เปิดมาด้านในเนี่ยคือแบบ โอ้โห สปอร์ตสุดๆ พี่เฟิร์นมีอะไรพูดก่อนไหม เห็นก้มดู
ไม่ แค่ดูยางเห็นคำว่ามิชลินขึ้นมาพอดีไงก็เลยแบบเอ๊ะปีอะไรนะเห็นเป็นปี 23
อ๋อ มิชลินที่เป็นร้านอาหาร
ไม่ใช่
<laughs> โอเค เปิดมาด้านในคือสวยมากเลยนะ
สวย
เออ ลืมบอกเมื่อกี้เผลอตัดบท เออ ยางมิชลินนี่คือเป็นยางเกรดพรีเมียมมากเลยนะทุกคน
ใช่
เป็นแบบหลายๆคนเนี่ยตามหากันเยอะมาก ด้านในของเขาเนาะดูสปอร์ตอะไรพวกนี้มากเลยนะ
สปอร์ตมาก
แล้วแบบโฟร์บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยเขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะ
ยังไง คืออะไรให้มาเรียบร้อยไหนลองดูซิ
นี่ปกติอ่ะเขาไม่มีแอร์หลังมาให้นะคันนี้ให้แอร์หลังมาแล้ว
โอ้คันนี้มีมาให้แล้ว ดีดีดีข้างหลังจะได้ไม่ร้อนแต่ว่า
แต่ปกติก็ไม่ได้ร้อนนะ
ใช่ข้างหลังอะต่อให้ไม่มีแอร์ก็ยังเย็นอยู่ดีนะ
ใช่
เย็นสบายนั่ง
เย็นสบายคันนี้คือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดจนแบบเหมือนรถตู้อะไรพวกนี้จนแบบแอร์หลังอะไปไม่ถึง
อืม
อันเนี้ยไปถึงอย่างแน่นอนนะทุกคน
ใช่ ยังไงต่อ
อีกจุดหนึ่งก็คือที่เปิดท้ายของเขา อยู่จุดเดียวกับแคมรี่เลย
กดได้ อ่า
พูดแคมรี่เยอะจัง
สะ สะดวกสบายมากนะความจริง
สะดวกสบายมาก
พื้นที่ด้านหลังเขาก็กว้างนะ ใครจะคิดว่าแบบว่ารถคันแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าด้านท้ายเขากว้าง
โฉมเนี้ยเหมือนไฮบริดเราออกไปเยอะแล้วเนาะ
ออกไปเยอะแล้วเหมือนจะเหลือแค่ไม่กี่คันละ
ใช่ เหมือนจะเหลือแค่ไม่กี่คันละ แต่ว่าคันนี้เนี่ย Altis เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่แบบวิ่งโดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 16 โลลิตรถ้าสูงสุดเนี่ยโฟร์ว่าประมาณ
อืม
18-20 ก็น่าจะวิ่งได้เหมือนกันนะ ถ้าแบบเราเน้นประหยัดจริง
ประหยัดประหยัดอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่พี่เฟิร์นใช้มันประหยัดมากๆแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยแต่ระยะทางพี่เฟิร์นก็อาจจะแบบใกล้ด้วย
ๆ ใช่ อ่า
ก็เลยแบบไม่ต้องเติมบ่อยแต่ว่าหลายๆคนที่ใช้เขาก็แบบว่าแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลย เติมน้อย
พี่เฟิร์นขี้เกียจ พี่เฟิร์นขี้เกียจขับรถครับ โอเค มา
ไม่จริงค่ะไปกันต่อดีกว่า
Altis กันบ้างดีกว่านี่ Altis สีดำบ้างพี่เฟิร์น คันนี้ โห เอาจริงๆแทบทุกสีนะเนี่ย
อืม
ครบหมดแล้วนี่ ขาวดำเงิน
ก็บอกแล้วว่าของเราเอาติดเยอะนี่เรายังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะอยู่แค่โซนหน้า
<laughs> อันนี้ยังส่วนในเลย
เจอเยอะมาก
แล้วแอบกระซิบนิดนึงคือมันมีสีหายากด้วยนะของที่อาคา
สีเทาฟ้าเหรออ่าเหมือนจะอยู่โซนโน้น
สี พูด ใช่ใช่อยู่โซนนู้น
เดี๋ยวเราพาดูอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูคันอื่น
ดูคันนี้ก่อน หลายๆคนเนี่ยก็ชอบ Altis สีดำมากนะก็การขับขี่อ่ะคล้ายๆกันสีอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนะ
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นสีเงินเนี่ยก็จะดูแลง่ายสีดำก็สวยงามแบบนี้เลย
คันนี้นะก็ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเนาะ
439,000 บาทใช่ไหม
ราคาดีมาก
ดีจริงครับ
ไม่อาจจะแสนต้นๆ ก็ไม่ได้เยอะเลยนะ
อืม ไม่แสนต้น
ปี 2019
อืม คือ Altis เนี่ยผมต้องพูดงี้ว่าซื้อไปเนี่ยยังไงก็คุ้มครับเพราะว่าอย่างแรกคือเราซื้อไปแล้วเราไปใช้งานแหละแต่ว่าพอหลังจากนั้นอ่ะเราก็เอาไปขายต่อได้แถมได้ราคาดีด้วย
อืม ใช่
แบรนด์ของเขาเนี่ยคือแข็งแรงมากไงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะว่าขนาดนี้เรามีปี2014ใช่ไหมยังขายได้ตั้งกี่บาทเองตั้งกี่บาทเออตั้งเยอะเนาะ
สุดๆขายได้เยอะราคามันไม่ได้ตกลงขนาดนั้นไง
ใช่
คือแบบยิ่งซื้อมือสองไปแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะเราใช้ไปสักพักเราเบื่อ
อืม
เราขายต่ออุ้ยราคามันแทบไม่ตกเลยนะ
ใช่
คือถามว่าตกไหมมันตกอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ตกเยอะจนแบบฮวบฮาบขนาดนั้น
ใช่ ไม่ใช่แบบโอ้โหหายไปครึ่งต่อครึ่งอะไรวันเนี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อืม ใช่ ไม่เหมือนซื้อจากป้ายแดงมาเป็นมือสองเนาะอันนั้นก็จะตกเยอะหน่อย
ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ย ใช่ เพราะว่าอย่างป้ายแดงเนี่ยราคาของเขานะก็อยู่ที่800,000กว่านะแปดแสนเกือบ900,000แต่ว่านี่ก็
อืม
หายมาเกือบครึ่งแล้วนะโอ้โหเหมือนลดนะแล้วแบบได้ของแบบนี้นะแล้วเราตรวจเช็คอะไรพวกนี้ให้ครบหมดก็เหมือนได้ป้ายแดงแหละ
เลยใช่ ถูก ลูกค้าอาจจะงงว่าทำอะไรตรวจเช็ค
อ่าเราตรวจเช็คอะไรบ้างครับ
อืม คือเราเป็น one stop service เนาะเราก็จะมีแบบว่าตั้งแต่ขั้นตอนแบบรถเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีการตรวจเช็คสภาพทุกอย่าง
อืม อืม
มีการแบบว่าทำภายนอกภายในเบาะรื้อออกมาเลยนะ เพื่อที่จะแบบทำความสะอาดแบบว่าดูดฝุ่นทำอะไรทุกอย่างซักเบาะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม อืม
แล้วก็มีการขัดสีเคลือบแก้วอะไรตามที่เราแจ้งตลอดเนาะ
วัน
เป็น service ที่ดีมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำไหมแต่ของเราอะเราทำด้วยใจ
อ่าใช่ เอาจริงๆก็เหมือนครบวงจรนะทั้งความสะอาดทั้งเรื่องของคุณภาพโครงสร้างอะไรพวกนี้เราดูแลให้หมดแล้วถ้าสมมติมันมีอะไรที่แบบมันใช้งานไม่ได้แล้วเนี้ยเราก็เปลี่ยนให้ตลอดเนาะแล้ววันนั้นโฟร์เห็นนี่ว่าเหมือนแบบมี
อืม อืม ใช่
ช่างโตโยต้ามาดูแลให้เราเลยเหรอ
ถูก
โห
คือ เราอ่ะก็ให้ช่างโตโยต้าเข้ามาใช่ไหมล่ะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อืม
คือเราให้เช็คไงแล้วแบบรถของเราอ่ะอย่างที่บอกว่าประวัติเช็คศูนย์เนาะ
อ่า อืม
คือเช็คจริงแล้วเขาก็มาดูตรวจสภาพเพิ่มเติมให้เรา
อ่า
หลายคันเลย
แล้วเขาบอกว่าเป็นไง
ดีแต่ว่าถามว่ามันมีบางคันที่ว่ามีปัญหาบ้างไหมก็มีแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเปลี่ยนได้ง่ายไงเราก็เปลี่ยนให้ตามที่เขาแจ้งมาเลยทัน่ที
อ่ะดีนะ อ่า อ่าอ่าอ่า อาโอเค
อืม
ป่ะ
ไปต่อ
คันนี้เท่าไหร่นะ
439,000บาท
คันนี้ฝากไว้นะครับ 439,000 เรามีทั้ง 1.6G แล้วก็มีทั้ง 1.8E นะทุกคน
ใช่
อือฮึ
คือปีใหม่ๆมีเยอะ
นี่ถ้าสมมุติเราไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยจะ เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่า
แต่มันก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ
ทุก แล้วแต่ความชอบบางคนเนี่ยก็ชอบแบบ original นะ
ใช่
นี่เราก็มีแบบ original ให้ทุกคนเลือกเหมือนกัน ล้อแม็กจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ฟิล์มเฟิร์มอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีติดมาให้แล้วอ่ะมีอะไรครับ
คันนี้มีเซ็นเซอร์ 4 จุด
คันนี้เขาไปติดเพิ่มแล้วเนี่ย นี่มีเซ็นเซอร์
เลยบอกไงว่ารถมือสองมันเลยต้องดู
4 จุด คือปกติอ่ะ
เขาทำเพิ่มให้
ใช่ คือปกติอ่ะถ้าสมมติแบบเซ็นเซอร์ 2 จุดมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าสมมติมีตรงนี้ด้วยอ่ะ คือถ้าสมมติแบบมันมีเสาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบเนาะ
มันก็จะ รับรู้ได้เหมือนกันนะทุกคน
ถูก โอเค พาไปดูสีเทาฟ้าเลยไหม เพราะว่าเนี่ย
สี
ระหว่างเดินไปเนี่ย
อ่ะฮะ
เราก็เห็นแล้วว่า Altis ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ มองไปก็ Altis Altis เต็มไปหมด
นี่สีดำอีกนะ คือทุกคนหลายคนเนี่ยชอบถามหาว่า Altis สีดำมีไหมนี่มีนะ
มี
แล้วมีเยอะด้วย
เยอะ ดูเรียงไปเนี่ยเห็นสีดำเป็นแถบเลย
มีทั้งนี่ Accord ก็มี Camry ก็มีนะทุกคน
คืออย่างที่บอกว่าของเราเนาะมีรถค่อนข้างเยอะมาก
ใช่
มีให้เลือกมากกว่า 500 คัน มีทุกแบรนด์
ใช่
ทุกยี่ห้อ ล่าสุดเขาเพิ่งเอารถไฟฟ้าเข้ามาด้วย
<laughs>
ยี่ห้ออะไรนะ
เออใช่ ฮาวาว โอ้ยอยากให้แบบเปิดประสบการณ์ไงแบบเฮ้ยลูกค้าบางคนเนี่ยอยากได้รถไฟฟ้ามากเราก็หามาให้นะโอ้โหแล้วช่วงนี้แบบตอบโจทย์พอดีเลย
ใช่
แต่ว่าสีเทาฟ้าเราอยู่ไหนวะ
อ้าว ตอนแรกอยู่แถวๆนี้
เออตอนแรกอยู่แถวๆนี้นี่
แต่ไหนๆเดินผ่านฝากคันนี้ด้วยค่ะนิสสันอเมร่า 129,000 บาท
129,000 บาท
ราคาดีจนงง
อืม
ยังไงต่อ
หาไม่เจออ่ะ
หาไม่เจอไม่เป็นไร รีวิวแถวๆนี้ไหม
สงสัยมันจะเยอะเกินหาไม่เจอ
รถเยอะไง
นี่ไง นี่อันนี้เป็นโฉมก่อนไอ้นี่นะ
ชมก่อนเลยค่ะ
ปีโฉมก่อน minor change อีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาดี
ราคาเท่าไหร่บอกราคาดีเนี่ย
แค่เห็นตรงเนี้ยก็เป็น 309 แล้วอะ
ใช่เหรอทำไมราคา
309,000 บาท
ใช่หรือเปล่าบ้านน่ะ
สรุปฟิล์มมันมืดฟนมองไม่เห็น
ใช่สามอ๋อ นี่ไงคันนี้ 2014 ที่เราพูดถึงกัน
อ่า เอาอย่างนี้มาให้ทุกคนดูดีกว่าไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบกังวลกันว่าเอ้ยปี 2014 เงี้ยสภาพไม่น่าดูแน่เลย
ลองดูสภาพได้เลยค่ะ
ไหนไหนพี่เฟิร์นโชว์ที่มีกันสาดอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะ
พาเปิดเลยดูเลย
โอ้ เหมือนรถปีใหม่นะ
เออเหมือนรถปีใหม่เลยอะ
เออเหมือนรถที่เรารีวิวกันก่อนหน้านี้นะปี10จง17อะไรพวกเนี้ยเออแล้ว
เป็นเบาะหนังด้วย สภาพภายในดีมากนะ
คือจะต่างกันแค่จอแค่นี้เองแต่ว่า ก็คือให้ครบอะทุกคนพวงมาลัย multifunction ก็มีให้นะ อืม
ราคาเทียบกับคุณภาพแล้วถือว่าคุ้มค่ามากนะเนี่ย
อืมแล้วราคาก็ดีด้วยนะ อืม อืม
อืม
สวยสวยสภาพแบบ
เหมือนกันเลย
อืม ใช่
แทบไม่มีความแตกต่าง
คล้ายๆกันหมดเลย ใช
แต่ราคาแบบว่าย่อมเยามากๆ 300,000 เนาะ
่ ราคาย่อมเยากว่าเดิม โอ้เซ็นเซอร์เขาก็มีติดมาให้แล้วด้วยนะ
300,000 นิดๆเออดีมาก
เออผมว่าคุ้มค่ามากนะคันเนี้ย
อืมถือว่าคุ้ม เก็บเป็นหนึ่งตัวเลือกของให้คุณลูกค้าดีก่
อืม ใช
ว่า เพราะว่าถือว่าความคุ้มค่าอะไรอ่ะมันแต่ว่าถามว่าไมล์มันก็น่าจะสูงหน่อยแหละ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นปี
อืม
2014 เนาะแต่ว่าอยากให้บอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องไมล์คือเราอ่ะเคยปล่อยรถที่แบบไมล์200,000กว่าไปก็มีนะ
ใช่ ไม่ต้องห่วง ใช่
อันนั้นเหมือนเป็นรถ turn จากคุณลูกค้าอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าลูกค้าซื้อไปไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่เคยแบบว่าทักเข้ามาหรือว่าอะไรเลย คือแบบว่า ครบทุกจุด
ถ้าเป็น Altis อะผมว่าไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องของ
อืม
มงไมอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นแบรนด์โตโยต้าเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้าในเว็บอะเขามีโปรโมทเลยนะว่าเออคันนี้เนี่ยวิ่งได้เป็นล้านโลแล้วก็แบบมีอะไรพวกนี้ออกมาจริงๆอย่างของเพื่อนผมอะก็วิ่งไปแล้ว500,000โลคือแบบเรื่องไมอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าสมมติเราดูแลตลอดอะแล้วถ้าสมมติเป็นอ่า
อืม อืม
โชว์รูมที่แบบใหญ่ๆเงี้ยคอยดูแลอะไรพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆให้ตลอดตลอดเงี้ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องแบบนี้เลยเพราะคุณภาพเราสูงจริงๆครับ
ใช่ โอเค เมื่อกี้แอบเห็นแล้วใช่ไหมสีเทาฟ้า
อืม ใช่ มีคนชี้ไปให้ดู
พาไปดูเลย
สีเทาฟ้าบ้าง
เราก็ว่าหายไปไหนที่แท้มาอยู่ข้างหน้านี่เอง
ต้องบอกงี้ว่าเป็นสีที่เอาเข้ายากมากนะ
เออ
แล้วแบบสวยจริง
ความจริงอ่ะแต่ก่อนอ่ะตอน คลิปนู้นที่เราเคยรีวิวเนาะ
อืม
มีที่เป็นสีเทาฟ้าเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นคันไฮบริด
อ่า อ๋อเป็นคันไฮบริด
โอ้โหคนแย่งกันซื้อ
อ่า
สนั่นหวั่นไหวสุด
แปลว่าคันนี้เดี๋ยวอีกแป๊บๆก็ไปแล้วเหรอ
ๆ แน่นอนอยู่รถเฮียค่ะของเราต่อให้เราบอกว่ามีเยอะมากก็จริงนะแต่ว่ารถแต่ละคันน่ะคือมันอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ไปตลอด
<laughs> แต่ก็ไปทุกวันจริงๆใช่ ใช่
บางทีลูกค้าบอกว่าเอ้าดูคันนี้มาทำไมขายไปแล้วล่ะ บางทีอ่ะเขาเข้ามาปุ๊บซื้อปั๊บไปเลยก็มีนะ
บางทีลูกค้าก็มีคอมเมนต์มา complain นะว่าแบบเฮ้ยทำไมขายแล้วทำไมไม่ยอมลบโฆษณาล่ะ
อืม
คือมันไวมากทุกคนมั่นแบบแทบไม่ทันเลยอะทุกคนแบบมาวันเดียวออกเลยอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราอะไวมากนะอืม
ใช ใช่ ยิ่งนิสสันคิกหรืออะไรเงี้ยคือมาไม่ถึงหนึ่ง week นะไปเลย
อย่าง
บางทีอ่ะ
อ่ะ
ขออีกรอบนะ
โอเค
คือล่าสุดเหมือนมีรถแบบเออร์ติก้าหรืออะไรไม่รู้
เอ้ยกำลังจะพูดเลย
ยังไม่เคยลงโฆษณาเลยนะลูกค้าเดินเข้ามาซื้อไปเลย
เออร์ติก้าเคยนั้นใช่ไหมทุกคนคือแค่ไลค์อ่ะแล้วแบบทุกเขาอ่ะเห็นแบบแวบๆนึงอ่ะเขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วเขาแบบไปตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
ไวมาก
ไวจริงอ่ะมาคันนี้ก่อน
อ่า โอเค
อย่าไปนอกเรื่อง
ติดขี้โมแล้วเนี่ย <laughs> คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่แบบ limited มากเป็น 1.6G นี่ตามนี้เลย เพราะว่ามีตรงนี้นะ แล้วสีแบบสวยจริงนะ ไม่มีรอยเลยนะ แล้วมีขัดสีเคลือบแก้วให้อีกรอบหนึ่งด้วย เปิดมาด้านในตรงนี้ก็พบกับออปชันอะไรพวกเนี้ยคือเขาครบนะ การใช้งานอะไรพวกเนี้ย แล้วพี่ผมเนี่ย ก็คือใช้งาน Toyota ALTIS อยู่นะ เก๊ะตรงนี้พี่เฟิร์น
ยังไง
เก๊ะตรงนี้เขาไอ้นี่เดี๋ยวเราไอ้นี่อีกทีนะเก็บงานให้อีกที
ได้เก็บอยู่แล้ว
อืมเพราะว่า
อันไหนที่มันแบบว่า
ใช่
คือก่อนออกอ่ะเราตรวจ QC อีกรอบนึงอยู่แล้วถ้าตรงไหนที่ ต้องทำยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเราจะปล่อยรถเนาะเราก็ให้สภาพมันสมบูรณ์ที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ของแบบนี้เราต้องเก็บให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าเจอในคลิปอะไรเงี้ยคือก่อนออกเราอีกทีอ่ะเราก็เก็บให้นะทุกคนหรือว่าลูกค้าสามารถชี้จุดได้เลยว่าเอ้ยตรงไหนผมเอ้ยตรงนี้อ่ะมันนิดนึงอ่ะเอาให้หน่อยได้ไหมก็
ใช่ อย่าง แต่ก็แจ้งก่อนว่าไม่ได้ทำให้ทุกจุดเนาะตรงไหนที่ทำได้เราก็ทำให้
ใช่ก็ไม่ทำให้ทุกจุด ใช่
แจ้งกันแบบตรงๆเลยเพราะแบบบางทีแบบให้เราไปเก็บสีรอบคันนี้ไม่ได้เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมาเดิมๆเราไปเก็บสีคุณภาพรถเกรดตกลงเลยนะ
ใช่ ต้องพูดงี้นะว่าถ้าสมมติแบบมันสีมันมีถลอกถลอกนิดหน่อยแบบนิดหน่อยนะคือผมแนะนำว่าอย่าไป
อย่าไปทำสีถูก
ทำสีเลยเพราะว่าสีเดิมเนี่ยเขาอะทำมาจากโรงงานนะเขาจะใช้แบบพวกอะไรแม่ลงแม่เหล็กอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบสีอะมันจะทนนานกว่าเดิมทำให้แบบถ้าสมมติเราทำสีใหม่นะอยู่ประมาณสัก2-3 ปีอะสีเริ่มมันเหมือนแบบต่างกันแล้ว
แล้วสีมันจะเพี้ยนด้วยไงประเด็นน่ะ
ใช่ ใช่อ่ะ 1.6G คันนี้ก็ขอฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจไว้นะทุกคน
ฝากไว้ ราคา 429,000 บาท
429,000 บาทได้สี limited หายากแบบนี้
สี limited เลย
อืม
คือถ้าไม่รีบนะบอกเลยว่ามันไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนานๆเราจะหาซื้อเข้ามาให้ได้
ใช่ นานจริง โอ้โห เนี่ยลองดูแบบเรามีแต่สีเงินสีดำสีขาวเนาะ
ใช่
สีเนี้ยมีแค่คันเดียว ต้องรีบนะทุกคน
limited อย่างนี้ต้องรีบซื้อต้องรีบจับจองกันเพราะไม่อย่างนั้นนะหายแล้วหายเลย
ใช่ครับ จริง
ปะคลิปเราประมาณนี้ดีกว่า
อืม คิดประมาณนี้ครับ
คือคุณลูกค้าก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าแบบว่าของเรามี Altis ค่อนข้างเยอะมากเนาะจากที่พาเดินโฉบๆขนาดว่าเปิดให้ดูแค่แบบ4คันนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
แต่นี่เราบอกเลยว่าเราเดินไม่ถึงครึ่งโชว์รูม
เรามีต้อง70คัน เราโชว์แค่4 คันนะเนี่ย
ใช่ ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เดินผ่านๆเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่า
อืม อ่า
Altis เยอะของจริง
เยอะจริง
แต่ว่านอกจาก Altis เนาะเราก็มีรถคันอื่นๆให้เลือกอีกมากมายแบบว่าจากกระบะ7ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเรามีครบทุกแบบ
ใช่ อีโคคาร์มีหมดเลย
ถูก
หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งบอกไปแล้วก็คือแบบครบวงจรอ่ะพูดง่าย
จริงคือสมมติว่าลังเลลังเลสองยี่ห้อหรืออะไรเงี้ยมาที่ทีอาคารได้เลยเพราะว่าเรามีให้เลือกเยอะจริงๆก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ๆใช่ ใช่ ประมาณนี้ครับ
Subscribe กันให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องโซเชียลมีเดียของเราเนาะก็มีตามโซเชียลมีเดียเลย Facebook TikTok
ใช่ ตามข้างล่างนี้นะ <laughs> ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
<laughs> ทั้งหมดเนี้ยแหละข้างล่างเดี๋ยวให้พี่เขาใส่ insert ให้
ข้างล่างนี้ โอเค
ก็อย่าลืมนะคะรถสวยคุณภาพดีต้อง
ทีอาร์คาเสรีไทยครับ
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องเรียนก่อนว่าเราเป็น dealer เกรด A เนาะ
ใช่
เราจะได้ยอดจัดอะไรพวกเนี้ยมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เข้ามาได้เลย เพราะว่าเราช่วยได้เต็มที่แน่นอน
ใช่